สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดไลค์ยอดถูกใจของโพสต์ Facebook นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยนะผมเพื่อจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMMM ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างสแกนเข้าสู่เว็บไซต์มาได้เลยแต่จะเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันได้เลยนะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะ กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเอาเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วนะกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้ได้เลยหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็ได้นะกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนๆจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลย ตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยนะเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของหมวดหมู่เพิ่มในส่วนของยอดไลค์ยอดถูกใจโพสต์ได้เลยนะผมมาตรงนี้เลยนะ บริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมคำอธิบายอย่าลืมอ่านกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยมาในส่วนของลิงก์นะผมไป Copy ลิงก์โพสต์ที่เพื่อนอยากเพิ่มยอดไลค์ยอดถูกใจได้เลยนะ เป็นโพสต์นี้ยอดไลค์อยู่ผมอยู่ที่4ไลค์เองเท่านั้นนะกดปุ่มแชร์ตรงนี้นะมันจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่นะ เอากดวางลิงก์นะ เอาใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก100ไลค์แล้วกันนะแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลย เอาขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ยอดไลค์ยอดถูกใจน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วรอสักพักหนึ่งแหละระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนเลยแล้วกันนะ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อเดี๋ยวมันมีออเดอร์ต่างๆเพื่อนเคยสั่งซื้อไปนะตรงนี้จะเป็นวันที่เลขรหัสออเดอร์อยู่ตรงนี้นะรายละเอียดต่างๆอยู่ตรงนี้นะด้านขวาสุดตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะผมจะเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเลยนะ ในส่วนของเมนูบริการนะอย่าบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเรานะเมื่อสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการในที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมี 5 ช่องทางการเติมเพื่อนๆเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet สแกน QR Code ซองอ่างเปา Wallet Crypto หรือว่า ChillPay นะเดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูสแกน QR Code แล้วกันนะใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดเติมเงินได้เลยนะขึ้น QR Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินออกเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะผมหรือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งให้กับเราเลยนะ ในส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะผมเราสามารถวางลิงก์ตรงนี้ใส่จำนวนที่ต้องการนะสามารถรับของขวัญได้เลยนะ ในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆเข้ามาที่เมนูนี้ได้เลยนะ ก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วกดส่งตัวไปได้เลยหรือว่าจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้เอาปุ่มไอคอนไลน์คลิกเข้าไปจะเป็น QR code เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของยอดไลค์ยอดถูกใจที่ผมเพิ่มไปนะจะเพิ่มมาแล้วเราก็เช็คดูว่าเนี่ยลองกด refresh ดูเลยละกันนะตอนนี้4ไลค์นะกด refresh เลยนะ อาจยังไม่เพิ่มขึ้นมานะผมต้องอาจจะลองรออีกสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์เขากำลังเพิ่มมากับเราเพื่อต้องตกใจไปแล้วถ้าเกิดยอดไลค์ยอดถูกใจของเรายังไม่เพิ่มขึ้นมากับเราสักครู่หนึ่งเนี่ยแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนเลยผมตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดไลค์ยอดถูกใจของเราเพิ่มขึ้นมาที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดไลค์ยอดถูกใจของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมก็ไม่นานมากนะผมแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะผมยอดไลค์ยอดถูกใจของผมก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ SPESMM นะผม เว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดถูกใจยอดไลค์ต่างๆให้เพื่อนได้นะเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ